โรงแรมแมว ตลาดไนท์ซอยกระทิงแดงนะครับ นี่โรงแรมแมว โรงแรมแมว โรงแรมแมว โอ้
นี่มาถ่าย
ฮะ
มีที่สนามหญ้า
มีสนามหญ้าด้วย โอ
ให้แมว้วิ่งเล่นผ่อนคลาย
มีสนามหญ้า
แล้วก็มีของเล่นแมว
นี่โรงแรมแมวนะครับ สวยงามมาก นี่นี่นี่น้องกินน้ำอยู่นี่ ชื่ออะไร น้องเควิน น้องเควิน เควินกินน้ำอยู่นี่ นี่น้องเควิน น้องเควิน มีอะไร มีน้องอาเธอร์ น้องเควิน น้องคลาวดี้ นู่นคลาวดี้อยู่นู่นคลาวดี้
ตากผมปะ
คลาวดี้ คลาวดี้มองอะไรวะ นี่ VIP ด้วยนะ เควินขึ้นไปแล้ว เควินตัวขาวอยู่ล่าง
ไปมองแมวทางโน้น
นี่ไง อาเธอร์หันหน้ามาแล้ว อาเธอร์ตัวบนอ่ะ โอ้
มันนำมาหมดเลย
หันหน้ามาหมดแล้ว มองกล้องแล้ว
ค่ะ เป็นงาน
นี่ นะครับ โรงแรมแมวอยู่ที่ ตลาด ไนท์นะครับ นี่นะครับ
ใส่หัวอาหารด้วย
ขายหัวอาหารขายอะไรทุกอย่างเลยนะครับนี่ อาหารสัตว์ปลาสวยงามอยู่ด้านนู้น นี่นะครับ สวยงาม นี่ ร้านยังใหญ่เลยนะครับ นี่ น้องแมวก็อยู่นี่ นี่ นี่ สวัสดีครับ